สูตรในข้อนี้เนี่ยออกสอบแน่นอนตั้งใจฟังดีๆนะครับ เดี๋ยวครูเบิร์ตขอเฉลยเร็วๆก่อนนะ ตอบเป็นข้อเด็กผู้ชายฮะ เอ้าทำไมอะครูเบิร์ตนักเรียนสังเกตในโจทย์มีคำว่าอะไร มีคำว่า find แปลว่า ค้นหาหรือพบใช่ไหมจริงๆแล้ว adjective เนี่ยมันจะมีสูตรสูตรหนึ่งก็คือ find something ตามด้วย adjective ได้ฮะ something หมายถึงอะไรก็ได้นะ ยกตัวอย่างเช่น พบว่าผู้ชายคนนี้หล่อมาก พบว่าข้อสอบ TOEIC ยากมากแบบนี้ตามด้วย adjective ปิดท้ายได้ เช่นครูเบิร์ตบอกว่า they found the meal delicious delicious เป็น adjective ฮะ พวกเขาเนี่ยพบว่าอาหารที่เบิร์ตทำมาม่าใส่กุ้งเนี่ยอร่อยมากเลยแก หรือบอกว่า I found the advice helpful helpful แปลว่าที่ช่วยเหลือได้ เป็น adjective เขาพบว่าฉันนะพบว่าคำแนะนำของครูเบิร์ตที่ให้หัวเราะออกมาดังๆก่อนสอบ TOEIC เนี่ยมันช่วยได้จริงนะเว้ยฉันคะแนนดีขึ้น ลักษณะนั้น find something ตามด้วย adjective ได้ find something ตามด้วย adjective find something ตามด้วย adjective ในโจทย์อะมี adjective นะเว้ย เออโทษที มี find นะเว้ย มีโอกาสเป็นสูตรนี้ถูกไหมแต่ก็ต้องเช็คดีๆนะครูเบิร์ตขออนุญาตตัดส่วนขยายไปก่อน ส่วนขยายเนี่ยเหมือนเป็นลุงป้านาอา ตัดทิ้งไปก่อนได้นะ เดี๋ยวครูเบิร์ตค่อยย้อนมาแล้วกันว่ามันแปลว่าอะไร แล้วมันเป็นอะไรกันแน่ adjective หรือ adverb อะไรเงี้ย ขอตัดไปก่อนจะได้เห็นชัดๆ นักเรียนจะเจอครับว่าพอตัดส่วนขยายไปแล้ว หลัง find เราจะเจอคำนามคือคำว่า ingredients แปลว่าวัตถุดิบ ดังนั้นน่าจะเข้าสูตร find something ตามด้วย adjective ได้ ข้อที่เป็น adjective คือข้อที่อาจจะลงท้ายด้วย all ic us less full eve all ก็คือข้อ b boy แต่ถ้าแปลได้ก็จะยิ่งมั่นใจฮะ แปลหยาบๆแล้วกันเนาะเขาบอกกับเราว่าเชฟเนี่ยพบว่าวัตถุดิบมันสำคัญต่อการสร้างอาหารที่ทั้งอร่อยแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะ รู้เรื่องฮะ ดังนั้นตอบเป็นข้อ b boy แน่ๆ แล้วข้ออื่นผิดยังไงครูเบิร์ต A เนี่ยผิด เพราะว่าลงท้ายด้วย ence น่าจะเป็นคำนามถูกไหม essence มันจะแปลว่าแก่นแท้ ทีเนี้ยปกติคำนามจะไม่ซ้อนคำนาม ยกเว้นคำผสมอะซึ่งถ้ามันออกสอบครูเบิร์ตจะสอนในคอร์สอยู่แล้ว นักเรียนจะเอาผสมเองไม่ได้ แล้วถ้าผสมกันมันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะฮะ กลายเป็นแก่นแท้วัตถุดิบอะไรเงี้ย พบแก่นแท้วัตถุดิบมันไม่ค่อยรู้เรื่องดังนั้นผิดแน่ๆ C cat ly adverb อ่ะข้อที่ผิดคือข้อ A นะ ly adverb เนี่ยจริงๆ มันอยู่ท้ายประโยคได้นะ แต่ก็ไม่ได้ที่ความหมายฮะ มันจะกลายเป็นว่าพบวัตถุดิบอย่างสำคัญ ไม่รู้เรื่องฮะ essential แปลว่าสำคัญ essentially ก็แปลว่าอย่างสำคัญ ก็ผิด D dog ลงท้ายด้วย ize เป็น verb และเป็น verb เพียวๆด้วย เฮ้ย มันไม่มีกฎนะว่าหลัง find จะเป็นมาเป็น verb pure อะแล้วบางที verb pure ก็เป็น verb แท้ มันก็จะกลายเป็น verb แท้ซ้ำกับ find อีก อุ้ยยิ่งไม่ได้หนักเลย ดังนั้นตัดทิ้งตอบ B boy ได้แน่ ๆ เดี๋ยวเรามาดูศัพท์อย่างละเอียดยิบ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 กันเลยนะฮะคำแรกครับคือคำว่า locally เป็น adverb ฮะมันจะแปลว่าท้องถิ่น คือวัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่นนั้นน่ะส่วน sourced ในที่นี้มันจะเป็น adjective แปลว่าที่ได้มา sourced ที่ได้มา ingredients แปลว่าวัตถุดิบ วัตถุดิบที่ได้มาในท้องถิ่นนี้ไง อ่ะเผื่อใครสงสัยนะ ว่าทำไมมันมีคอมมาข้างหน้า คือแบบนี้ fresh ก็เป็น adjective ซึ่ง fresh เนี่ยมันจะขยายคำนามคือคำว่า ingredients ที่เขาใส่คอมมากั้นเนี่ย เพื่อจะสื่อแบบนี้ครับว่า แต่แรกเริ่มเดิมทีนะ มันเกิดจาก 2คำฮะ เกิดจาก 2 กลุ่มคำ กลุ่มคำแรกคือ fresh ingredients หนึ่งแล้วนะ อีกกลุ่มคำหนึ่งคือ locally sourced ingredients เขากลัวปนกันไงเขาเลยใส่คอมมากั้นไปนะครับ ทีนี้คำว่า sustainable มันแปลว่าที่ยั่งยืนยาวนาน ไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมอ่ะ แปลแบบละเอียดนะฮะเขาบอกกับเราแบบนี้ครับว่าเชฟเนี่ยพบว่าวัตถุดิบที่สด แล้วก็วัตถุดิบที่ได้มาในท้องถิ่นนั้นเนี่ยมัน essential สำคัญต่อการสร้างเมนูอาหาร ซึ่งทั้งอร่อยแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย พอเข้าใจไหมฮะ ยังไงยังไงก็ตอบ B boy ฝากคำคมทิ้งท้ายครับ ในคำคมมีสูตร find something adjective ด้วย แต่จริงๆแล้ว find แปลว่าค้นหาหรือพบเนาะแต่ในคำคมนี้อาจจะต้องแปลว่า จงทำให้อาจจะต้องปรับเปลี่ยนการแปลนิดนึงให้มันฟังดูธรรมชาติ Find your doubts smaller. Doubt แปลว่าความคลางแคลงใจ Your faith larger. Faith มันจะแปลว่าความศรัทธา And your courage boundless. Courage ความกล้าหาญ boundless มันจะมีความหมายแปลว่าไร้ ไร้ซึ่งขีดจำกัดนะฮะ The leap of faith. Leap แปลว่าการกระโดดฮะ การก้าวไวๆอ่ะ is where magic happens. เขาบอกกับเราแบบนี้ครับว่า จงทำให้ความคลางแคลงใจของคุณลดลง และจงทำให้ความศรัทธาของคุณใหญ่ขึ้น และจงทำให้ความกล้าหาญคุณนั้นไร้ขีดจำกัด การก้าวข้ามอุปสรรคด้วยศรัทธาเนี่ยมันเป็นจุดที่ความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นฮะ ดังนั้นใครจะสอบ TOEIC แล้วกลัวกลัวบอกตัวเอง จงทำให้ความคลางแคลงใจลดลง โดยการแสร้งทำว่าเรากล้าหาญนะฮะแล้วเราจะรู้สึกว่า เฮ้ย เรากล้าหาญจริง ๆ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ